รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดอ่างทองแก้ปัญหาโรคลัมปีสกินในโคกระบือ นายประภัสร์ โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมคณะลงพื้นที่บริเวณศาลาประชาคมหมู่ที่สี่ ตำบลทางพระ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง พบปะเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ทั้ง เจ็ด อำเภอ พร้อมจัดทีมควบคุมโรค สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอ่างทอง ลงพื้นที่ฉีดยากำจัดแมลงและยาฆ่าเชื้อให้เกษตรกร โดยขณะนี้การระบาดของโรคลัมปีสกินของจังหวัดอ่างทองได้รับรายงานแล้วใน ห้า อำเภอ สำหรับการติดโรคลัมปีสกินของโคกระบือส่วนใหญ่ติดจากแมลงดูดเลือดนะคะ เช่นเห็บ ยุง แมลงวัน และอาจติดจากการสัมผัสใกล้ชิดกันของสัตว์ ติดจากน้ำลาย สารคัดหลั่ง สะเก็ดแผล รวมไปถึงการใช้อุปกรณ์ร่วมกัน โดยสัตว์ที่ติดเชื้อจะมีไข้สูง ต่อมน้ำเหลืองโต และมีตุ่มขนาดใหญ่ประมาณ สองถึงห้า เซนติเมตร ขึ้นที่ผิวหนัง พบมากที่คอ หัวเต้านม ถุงอัณฑะและระหว่างขา ตุ่มที่ขึ้นอาจแตก ตกสะเก็ด และเกิดเป็นเนื้อตาย หรือมีหนอนแมลงมาไชได้ อาจพบตุ่มน้ำใสขึ้นที่เยื่อเมือก ทางเดินหายใจและทางเดินอาหาร ทำให้มีอาการน้ำลายไหล ตาอักเสบ มีตุ่มขึ้นที่เยื่อเมือกตา น้ำตาไหล และมีขี้ตาค่ะ